ครับจับทิ้งเสียงกลองสิครับจับทิ้งของเราจริงๆจะทอทิ้งของไทย
มาสู่อุทยานการเรียนรู้ TK park แหมนี่เพิ่งไปอ่านมาที่นี่นะมาจากคอยกบ้านนอกเราไม่รู้ว่า TK park คืออะไรได้ความแล้วอุทยานการเรียนรู้แหมท่านบอกไว้ดีมาก
ครับว่าไงครับ
เรื่องการท่องเที่ยว
ครับ
ก็เลยจับใจความได้อย่างนี้ว่า10ประเทศเขตอาเซียนล้วนเซียนคิด เศรษฐกิจจะไปก้องต้องรู้เกี่ยวเขามาดูผู้เราได้ไม่อยู่เดียวการท่องเที่ยวจะเข้าถึง ซึ่งรายทาง เตรียมฟุตฟิตฟอร์ไฟไว้ให้ฟู่ I love you ผู้ให้ยาวทุกก้าวย่าง Journey through ASEAN เรียนคำกลางสกวเสียอย่างชี้ทางทำนี่เราให้ทั้งสกวและก็อุทยานการเรียนรู้ เอาก่อนจะไปเที่ยว10ประเทศ
10ประเทศเลยใช่ไหมฮะ
ไปเที่ยวนครนายกก่อน
เขาเรียกว่าอาเซียนหนึ่งจุดหมายหลายประสบการณ์ในตรงนี้นะ
นครนายกก็เป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวนครนายก แดนน้ำตก สา ริกา เขื่อนขุนด่านประการชนขอเชิญทุกคนไปทัศนาเปคา
นครนายกแดนน้ำตกสาริกา นครนายกแดนน้ำตกสาริกาเขื่อนขุนด่านประการชนเอ้ยขุนด่านประการชนขอเชิญทุกคนไปทัศนา พิพิธอาเซียนต้องภาคเพียรมาเรียนรู้กัน พิพิธอาเซียนเราต้องภาคเพียรมาเรียนรู้กันว่าทำหลากหลายเป็นเหตุว่าทำหลากหลายเป็นเหตุให้10ประเทศมาเชื่อมสัมพันธ์ พิพิธอาเซียนต้องมั่นเพียรมาเรียนรู้กัน พิพิธอาเซียนเราต้องภาคเพียรมาเรียนรู้กันว่าทำหลากหลายเป็นเหตุว่าทำหลากหลายเป็นเหตุ
ประเทศ
มาเรียน
สัมพันธ์ สวัสดีทุกท่านที่มากันในวันนี้ นับว่าเป็นโอกาสดีที่น้องพี่มาพบกันทุกประเทศมีวัฒนธรรมอันงดงามนั้นเป็นทุน ถึงต่างกันก็ไม่ว้าวุ่นต่างเกื้อหนุนซึ่งกันและกันประเทศบูนายเขาเรื่องลือนั่นก็คือความมั่นคงกัมพูชาสถาปัตยกรรมทรงที่อื่นคงไม่เทียบทัน อินโดนีเซียนั้นมีมนต์ได้อิทธิพลทางศาสนา ประเทศลาวไม่น้อยหน้าธรรมชาติพาให้สุขสันต์ ประเทศพม่า เนาะ ประเทศพม่า สมญานามนั้นเขาเรียกกันแผ่นดินทอง ฟิลิปปินส์ไม่เป็นรองเชิญเที่ยวท่องทะเลกัน เพราะว่าฟิลิปปินส์ทะเลสวยนะคะ <laughs> ใช่เป็นหมู่เกาะค่ะ ฟิลิปปินส์ไม่เป็นรองเชิญเที่ยวท่องทะเลกัน สิงคโปร์ บุคลากรเด่นจึงได้เป็นชั้นผู้นำสิงคโปร์บุคลากรเด่นจึงได้เป็นชั้นผู้นำเวียดนามธรรมชาติล้ำที่งดงาม ที่ครบครัน มีความงามครบครันนะคะ เวียดนามค่ะเวียดนามค่ะมาเลเซียทีนี้มาถึงมาเลเซียมาเลเซีย ทั่วเขตคามให้สมญานาม ว่าทุรีเอเชีย มาเลเซียทั่วเขตคามให้สมญานามทุรีเอเชียประเทศไทย my dear ฉันขอเชียร์ประชาสัมพันธ์มีวัฒนธรรมงามเลิศที่ประเสริฐงามนิสัยนั่นก็คือยกมือไหว้เมื่อเราได้มาเจอกันมีนิสัยมีน้ำใจไมตรี เป็นมิตรที่ดียิ้มง่าย มีน้ำใจไมตรีเป็นมิตรที่ดียิ้มง่ายจะพูดคุยกับใครก็ยิ้มได้ทุกคืนวัน10 ประเทศรวมพลัง ร่วมจัดตั้งการท่องเที่ยวสร้างมูลค่าเป็นหนึ่งเดียวไม่คลายเกลียวความสัมพันธ์ พิพิธอาเซียนเราต้องภาคเพียรมาเรียนรู้กัน
พิพิธอาเซียนเราต้องภาคเพียรมาเรียนรู้กัน
คนหลายคนครับตั้งคำถามว่าถ้าเราจะออกเดินทางท่องเที่ยวอาเซียนด้วยตัวเราเอง เราจะไปไหนได้บ้างในเพื่อนบ้านเราสนุกแค่ไหนจะได้มีประสบการณ์อะไรบ้างค่าใช้จ่ายล่ะอ้าวแล้วถ้าเป็นวัยรุ่นจะเดินทางได้หรือเปล่าวันนี้ครับเรามีหนึ่งคนรุ่นใหม่นะครับที่ออกไปตะลุยโลกใบนี้นะครับใบเล็กๆของเราเนี่ยนะครับด้วยตัวเองครับมาดูว่าประสบการณ์การท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับทุกคนได้เรียนรู้กันได้อย่างไรหรือว่าเขาไปประสบ พบเจอสิ่งที่ดีหรือไม่ดียังไงเราจะได้เรียนรู้เพื่อที่จะอยู่รอดแล้วก็สนุกกับการท่องเที่ยวอาเซียนครับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากนักเขียนครับที่เขามีนามปากกาว่าประธานชมรมคนมีแฟนน่ารักหรือว่าคุณดีบุกนะครับมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอเสียงตบมือต้อนรับคุณดีบุกด้วยครับ ตอนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับคุณดีบุกที่ให้เกียรติกับทาง TK Park นะครับมาพูดคุยกันวันนี้เป็นวงพูดคุยกันสนุกสนานนะครับแล้วก็เชื่อว่ามีหลายท่านนะครับมีเพื่อนๆที่กำลังชมถ่ายทอดสดผ่านหน้าจอทางหน้า www.tkpark
ถ่ายทอดสดกันเลยเหรอครับ
ใช่ผ่านหน้าจอ tkpark.or.th นะครับ
ขอบคุณมากฮะ
ไปทั่วโลกเลยวันนี้
ขอบคุณมากครับ ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมเชื่อใจให้มาพูด
เอาล่ะครับ เราต้องมาดูว่าถ้าสมมติว่าคนรุ่นใหม่ ปกติเนี่ยเราจะได้ยิน หลายๆท่านนะครับ อย่างพี่ธีรภาพโลหิตกุลอย่างนี้นะครับ เป็นนามอุโคตในวงการที่ออกไปท่องเที่ยวแสวงหา
อ่าอ่า
แล้วก็มาเขียนเขาเรียกอะไรนะหนังสือให้เราอ่าน
หนังสือครับ
นะครับ วันนี้เราเปลี่ยนแบบว่าเอ๊ะถ้าสมมติเราเป็นวัยรุ่น คนจะมักจะตั้งคำถามว่าแบบ ตังก็ยังไม่ค่อยมี
อ่าฮะ
ข้อมูลบางทีก็หาไม่ได้ หนังสือก็อ่านแล้วงงๆ
ข้อมูลตอนนี้ผมจะบอกว่าผมไม่เห็นด้วยเลยจะบอกว่าตอนนี้ข้อมูลอะหาง่ายมากในโลกอินเทอร์เน็ต
ยุคนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เราต้องใช้ประโยชน์จากโลกไซเบอร์
ถ้าคุณเทียบกับยุคก่อนที่แบบว่าต้องซื้อหนังสือท่องเที่ยวเท่านั้นอะ
เป็นเล่มใหญ่ๆ Lonely Planet อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะคุณแบบ search อะไรอะไรอากูอย่างงี้ Google อย่างงี้พิมพ์เข้าไปสิครับเออ
<laughs> อาโกใช่ไหม อยากจะไปเที่ยวไหนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มัน ใช่มันมีข้อมูลช่วยเหลือเราเยอะแยะว่าแบบว่าคนอื่นไปเที่ยวมาแล้วเขาเที่ยวอะไรเจอที่ไหนที่พักเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันช่วยเหลือเราเยอะอะมันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนที่เป็นแบบเราต้องแบบไปหาซื้อหนังสือถูกป่ะแล้วแบบมานั่งเปิดทีละหน้าทีละหน้าทีละหน้า
ครับผม ครับ แล้วก็จะรู้เฉพาะหน้าหนังสือนั่นแหละไม่มีเขาเรียกอะไรนะไม่ได้รู้
อะไรอย่างเงี้ย ถูกครับ
มากกว่าหรือไม่มีอะไรเปรียบเทียบใช่ไหม
ใช่มันไม่ค่อยมีอะไรเปรียบเทียบดีกว่าและอย่างเดี๋ยวนี้หนังรายการท่องเที่ยวมันเยอะ
ครับผม
ใช่มันก็แบบเป็นข้อมูลข่าวสารแต่แบบทั้งแบบมาจากทางพวกโทรทัศน์เคเบิลอีกช่องก็เยอะแยะมันแบบเออข้อมูลมันหลากหลายขึ้นนะครับ
ครับ นะครับจากข้อมูลที่หลากหลายเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าเราจะกรองยังไงยำยังไงนะครับให้ออกไปท่องเที่ยวได้แต่ทีนี้เรามาคุยกันก่อนว่า
ครับผม
เท้าความไปตั้งแต่เด็กๆเลยเป็นคนชอบเที่ยวตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าหรือว่า
อ่าอ่า จริงๆต้องบอกว่าโดนแม่ลากเที่ยวไปเที่ยวตั้งแต่เด็กดีกว่า
จับพลัดจับผลูยังไง อ๋อคือพื้นฐานครอบครัวเนี่ยเป็นคนชอบเที่ยว
ใช่เขาเดินทางเกี่ยวกับงานหน้าที่การงานเขาด้วยฮะ
ครับ ครับผม
มันก็จะแบบเดินทางแบบไม่ค่อยติดบ้านอ่ะ
อ่า
เออและอีกอย่างหนึงผมพูดตรงนะคือเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรอ่ะผมรู้สึกว่าทำไมเสาร์อาทิตย์เราต้องไปเที่ยวแต่ห้างอ่ะ
อ่า
เออ
ทำไมครับ
ทำไมเหรอไม่ทำไมไง
<laughs> ทำไมคนกรุงเทพเสาร์อาทิตย์
เออต้องเที่ยวแต่ห้างอ่ะอ่ะเอาง่ายๆเลยอ่ะแบบบอกไม่นึกไม่ออกคือแบบผมรู้สึกว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งไปกินกุ้งเผาที่อยุธยามา
ห้าง ครับ อยุธยา
เออเปลี่ยนรสชาติดีกว่า food court อีกนะ
เออ
ถูกปะ
<laughs> ฟังดูง่ายๆดีเนอะคือแบบแค่เนี้ยอยุธแต่ที่จริงเดี๋ยวนี้อยุธยาก็เดินทาง
เออ ใช่ไม่แต่แบบว่าคือแบบการที่เราออกไปเจอข้างนอกอ่ะซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็
ง่ายนะครับ
รถลาอะไรมันก็ง่ายขึ้นช่องทางมันก็เยอะขึ้นมันก็เดินทางสะดวกขึ้นจะตายเปลี่ยนความทัศนคติว่า นอกจากห้างหรืออะไรเงี้ยเราควรจะแบบเอาแค่ไปต่างจังหวัดแล้วพอต่างจังหวัดอ่ะเริ่มกระดูกแข็งแรงนิดนึง
ครับผม ครับ
ไปเลยครับเมืองนอกเอาใกล้ๆนี่แหละใกล้ๆกันก่อนก็ได้เพื่อนบ้านมาเลอับอับกลัวกลัวเรื่องภาษาลาวก่อนก็ได้
ไปไกล อืม อ๋อ
เออลาวกันใกล้ๆกัน
อ่ะ สมมุติถ้าจะเที่ยวอาเซียนเนี่ย
อ่ะ
คิดอะไรไม่ออกพูดอังกฤษไม่เก่งตั้งต้นข้างบ้านเราก่อน
อ่ะ อ่าตั้งต้น
เพื่อนๆเรา
หนึ่งคือประเทศที่ละประเทศลาวใช่ไหมที่ใกล้เคียงเราสองภาษามือล้วน
ประเทศเราเราก็ได้ <laughs> ภาษามือช่วยได้
ๆจริง
ยิ้มยิ้มเข้าไว้สไตล์คนไทยพูดอะไรไม่ได้ยิ้ม
อะไรอย่างนั้น
ก็แล้วทำท่าใช่ไหม
จริงๆคืออย่างพุทธเราไปเวียดนามเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าผมจะเที่ยวเวียดนามได้
อ่ะถูก
ไปในพื้นที่ที่แบบว่าเขาจะพูดภาษาอังกฤษกลับก็ไม่ได้อีก
ถูกครับ
ก็ต้องภาษามือล้วนๆหาข้าวกิน
ภาษากายภาษาใจ
หาข้าวกินอย่างนี้
ครับ จะนอนอย่างนี้ครับ
เออจะนอนอย่างนี้เออ
ครับ ก็ช่วยได้
จริงๆ ใช่
มันเป็นวิธีการเอาตัวรอดมันเป็นความมหัศจรรย์ของมนุษย์อย่างหนึ่ง
คำถามว่า คำถามว่าเดินทางอ่ะตั๋วเครื่องบินอีก
ใช่
เดี๋ยวนี้แล้วก็มีตั๋วเครื่องบินราคาถูกมาก
ครับ
อยู่แล้วเออ
ในหลายๆสายการบิน
ใช่จริงๆเพราะว่าถ้าจองกันราคาจริงๆก็รู้อยู่ว่า1,000 2,000ก็หาได้ครับไปเมืองนอกอ่ะพูดจริง
ครับผม วันนี้เห็นบอกว่าเตรียมภาพความประทับใจในการท่องเที่ยวในเขาเรียกอะไรนะสถานที่ต่างๆประเทศต่างๆมีประเทศไหนที่วันนี้แบบเป็นไฮไลท์เด็ดๆที่